เห็นมีข่าวมาพักใหญ่แล้วนะว่าเวลาเล่นสไนเนี่ยนะครับเวลาเล่นสไนแล้วเวลาใช้บาเรตมั้งผมไม่รู้นะหรือยังไงไม่รู้ว่าเป็นสไนอื่นด้วยหรือเปล่าแต่ส่วนมากที่ รู้ๆมาเนี่ยคือบาเรตเวลายิงเนี่ยมันไม่ตรงเป้า อันนี้ผมไม่รู้นะว่าอาการมันไม่ตรงเป้าเนี่ยมันเป็นยังไงแต่ว่าที่ผมลองเนี่ย ก็คือ ถ้าแบบ fix scope ยิงเงี้ยมันก็ตรงเป้านะ แต่ส่วนมากที่ผมเห็นน่ะอาการก็คือ macro มันไม่แบบว่าใช้ macro แล้วแบบเป้ามันไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่คลิปเนี้ยผมไม่ได้ใช้ macro นะผมบอกไว้ก่อนผมไม่ได้ใช้ macro นะครับ ผมไม่ได้ใช้ macro นะอันนี้ก็คือสับสดเอานะครับสับสดเอาก็คือยิงธรรมดาเลย แต่ผมไม่รู้นะว่ามันไม่ตรงเป้านี่มันไม่ตรงยังไงเดี๋ยวก็จะลองไปหาห้องยิงดูนะครับคลิปนี้ใครที่รู้เนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับเผื่อ GM มาดูคลิปนี้แล้วมาอ่านคอมเมนต์เนาะว่าอาการมันเป็นอะไรยังไงนะครับผมนะ แต่คลิปนี้เดี๋ยวผมจะไปลองยิงเร็วๆไปลองสับเร็วๆดูนะครับไม่รู้ว่าจะเร็วหรือเปล่านะ <laughs> ก็ต้องลองดูอ่ะ นะครับก่อนที่เข้าไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง TAPLAYGAME กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวรอห้องนี้แหละน่าจะมีตัวตึงหลายคนเลยนะครับน่าจะมีตัวตึงมือ sniper นะครับ ลองดูผมไม่รู้นะว่ามันอะไรยังไงนะครับ มันต้องลองแบบต้องลองมาดูอ่ะเพราะผมก็อยากเห็นเหมือนกันเพราะว่าสไนผมไม่ค่อยได้เล่นมากเท่าไหร่ เนี่ยเขาก็ยิงตรงอยู่นะ <laughs> เขาก็ยิงตรงอยู่นะ มันต้องลองลงสนามดูเว้ย ว้ายสนหมดค่ะ เฮ้ย อะไรอะไร โอ้โหห้องนี้มีแต่ฝีมือ sniper ทั้งนั้นเลยนะครับ แต่เราต้องลงสนามเว้ยเราต้องมาดูมันเป็นยังไง ใช่ไหมเฮ้ยแต่มันก็ตรงอยู่นะหรือว่ามันต้องสับไวกว่านี้หรือยังไงอันนี้ผมไม่รู้นะครับอยากจะพิมพ์ถามคนในห้องก็เกรงใจอยู่ เดี๋ยวลองพิมพ์ถามดูนะเดี๋ยวลองดู ไอ้ที่ผมยิงช้าๆนี่ไม่ใช่อะไรนะบางทีมันยิงไม่โดนแล้วก็ใจแบบ เฮ้ยเหล่าได้ปะ <laughs> นี่ เฮ้ยยิงโดนเว้ย มันขึ้นในเนี่ยหลอดเลือดอ่ะ นี่ต้องสอบถามเราอยากรู้ไง เราก็อยากรู้ไงเราต้องถามคนอื่นเว้ยดูดิมันจะมีการตอบไหม ต้องตอบกันต้องช่วยกัน เราถามเอาถาม <laughs> ถามแล้วกูได้คำตอบมาแบบนี้คืออะไรอ่ะ ผมต้องทำยังไงผมได้คำตอบมาแบบนี้คนดูไม่ตรงครับเอ้ยได้คำตอบแล้วว่ะ ตัวร้อนครับ หยอกหยอกครับพี่ เอาพาราไหมล่ะ พาราลดไข้ปะวะ <laughs> พาราลดไข้วะ มันไม่ตรงโยกแล้วก็ยิงไม่ตรงครับเฉพาะ macro หรือว่าใช้สับสนด้วยครับกระโดดก็ยิงไม่ตรง กระโดด <laughs> กระโดด ออกจากบ้านแล้วกูโดนซัดเลยกดเร็วๆก็ยิงไม่ตรงครับทั้งสองอย่างครับอู้สับสนก็เป็นด้วยนะครับสับสนก็เป็นด้วยเหรอผมไม่ทันสังเกตเลยหรือว่ามัน เนี่ยหรือว่าไอ้ที่ผมยิงอยู่นี่คือมันไม่ตรงเงี้ยเหรออ๋อโยกยิงมันก็ไม่ตรงบ้านยังไงวะแป๊บนึงนะ อย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ อันนี้ไม่รู้จริงๆนะครับคุณดู เห็นว่าอาการเนี้ยมันเป็นมาตั้งนานแล้วอันนี้ผมก็ ไม่รู้จริงๆขอบคุณครับอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะว่าผมไม่ได้แบบว่าสนิทกับ GM อะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะแต่คือพอดี GM เขากำลัง แบบว่าหาทางแบบแก้ไขอยู่แบบ ผมก็เลยอยากทำเป็นคลิป แล้วแบบว่าจะส่งไปให้ GM ดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะแต่จริงๆผมไม่ได้สนิทกับ GM นะอะไรอย่างเงี้ยบอกไว้ก่อนนะเดี๋ยวคนดูแบบว่า คิดว่าผมแบบสนิทกับ GM เงี้ยแบบว่าทักมาบอกผมว่าเฮ้ยพี่ บอก GM แก้ ID อย่างงู้นอย่างงี้หน่อยไม่ใช่นะครับ แต่จริงๆนะต้องช่องทางการติดต่อ GM เนี่ยมันมีอยู่แล้วนะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะ Discord ไม่รู้ว่ายังใช้แบบเดิมเปล่านะครับ พี่ลองยืนซูมดูครับมันไม่ตรงหรอ เอาเนี่ย <laughs> กูจะไปยิงคนอื่นทำไมอะ เอายังไงเดีย มันไม่ตรงใช่ไหมคนดูแป๊บนึงนะ เดี๋ยวกูลองก่อนดิเฮ้ยข้างนอกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้ว่ะมันไม่ตกจริงด้วย ใช่มันแบบมันเป๋มันเบี้ยวเบี้ยวนิดนึงอ่ะ ใช่ไหม อันนี้ไม่รู้นะครับผมไม่ค่อยได้สังเกตบาเดตเลย ใช่ใช่ทำหนึ่งนะอะไรอ่ะ ใช่ใช่ติด scope มันติด scope เยอะครับอ๋อจริงมันเป็นที่ scope เป็นทุกปืนที่มีกล้องดากูนอฟก็ไม่ตรงอ๋อดากูนอฟไม่ตรงปกติดากูนอฟตรงไหม มันก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะแต่ว่าไอที่ผมเล่นล่าสุดอ่ะไอคลิปดากูนอฟอ่ะอันนั้นมันก็ไม่ค่อยตรงนะ อันนี้คือถามจากเขาเรียกว่าไงอ่ะ ผู้ที่ เป็นจริงๆนะครับมีอาการนี้จริงๆพี่บอกจีเอาเบมาขายบ่อยๆนะครับโอเคครับ พอแล้วคนเติมใจจะขาดอยากเสียตังค์โอเคนะครับ GM นะครับดูคลิปอยู่นะครับก็ตามนั้นนะครับ <laughs> รู้แล้วว่าอาการมันเป็นยังไงนะครับ ก็คือโยกยิงก็เบี้ยวนะครับยิงธรรมดาเขาบอกว่าเขาเข้าสโคปแล้วยิงธรรมดาอย่างเงี้ยใช่ไหม อ๋อนี่คือไม่ตรงใช่ไหมครับมันก็มีความเบี้ยวๆอยู่นะแบบนิดนึงนะที่ผมเห็นน่ะ เอาค้างเลย <laughs> เปิดเอฟเฟกต์แล้วก็สุดมาแล้วค้างเลยโอ้ตายแล้ว จบเลย คอมกากนะครับคอมกากโชว์คนดู อันนี้ห้องนี้เขาโนเบไวนะครับผมก็ขออนุญาตไม่ใส่เบไวนะ ใครเรากู ยังงั้นเหรอเราชั้นคนนี้ยังงั้นเหรอ ตามนั้น ตามนั้น เนี่ยแต่ถ้าสับช้าๆอย่างเงี้ยแล้วผมไม่ใส่เบไวอย่างเงี้ย อาการผลมันไม่ค่อยออกหรอกก็อย่างที่ผมอย่างที่เขาบอกเมื่อกี้ อย่างที่เขาบอกเมื่อกี้เลยว่า คือสับสดเนี่ยอาการมันไม่ค่อยออกเนาะ อาการมันไม่ค่อยออกนะครับ แต่ถ้ามาโคเนี่ยเห็นผลชัดเลย ดูดิโอ้โหล่อๆกันเลยทีเดียวนะครับล่อๆกันเลยทีเดียวโอเคเกมจบรวดเร็ว ครับอันนี้ห้องธรรมดาเลยนะครับไม่ใช่ห้องสไนมาอันนี้ใส่เบไวเหมือนเดิม <laughs> คนดูบอกจะเอายังไงจะใส่ไม่เบไวหรือจะไม่ใส่หรือยังไงนะครับ แต่เบไวมันช่วยให้สับไวขึ้นไง ผมก็เลยหาห้องที่มันแบบว่าเล่นเบไวดีกว่านะครับที่เขาไม่ตั้งชื่อห้องว่าโนเบไวอะไรอย่างนี้ นะครับมันจะทำให้เราได้ รู้เลยว่าไม่ตรงเป้าแค่ไหนนะครับผมนะ อุ้ย อีกทีนี้นี่ นะครับ จัดไป เห็นเขาบอกเวลาโยกยิงมันไม่ตรงเป้าอย่างเงี้ยเหรอ เดี๋ยวผมสับไม่ไหวพอวะ <laughs> แบบว่าในสายตาผมยังมองว่ามันปกติอะ สงสัยผมยังไวไม่พอ อ๋อ มาได้เวลาเล่นธรรมดาแล้วคนดูเราคอนเทนต์เยอะเกินไปแล้วเรา หาสาเหตุมากเกินไปแล้วเราต้องยิงธรรมดาบ้างแล้วนะครับ มานี่มาอุ้ย ไม่โดนไปคนหนึ่งไม่โดนเราก็รู้เหตุผลละ รู้จักผู้ประสบปัญหาจริงๆนั่นเองมาอยู่ไหนจ๊ะวัยรุ่นทั้งหลาย โอ้โหไม่โดนโอ้ทางขวามีตัวฟรีไหม มาคลิปนี้อาจจะไม่ค่อยมีอะไรมาก เพราะว่าเรามาหาสาเหตุนั่นเองอุ้ยกระโดดยิงเลยเหรอ โอเคเกมจบนะครับ
Red team win.
ห้องนี้ไม่ค่อยได้อะไรเลยวะกูมาครับเดี๋ยวเดดแมทเอ้ยเดี๋ยวว่าระเบิดตานี้ตาท้ายแล้วเราพอเลย ไหนผมมายิงซิ เงียบจัง
Double kill.
ตกใจเลยกู เฮ้ยโอ้ย จะเหลา จะมีดมันสั้นไปหน่อยโอ้มีดมันสั้นไปหน่อยคือไม่ได้เลยยิงดีกว่ามีดมันสั้นไปหน่อยเมื่อกี้ มันเล็กนิดเดียวอ่ะแต่ของผมนี่ใหญ่มากนะครับหมายถึงบาเลตนะครับ โอ้โหเล่นอย่างนี้เลยเหรอ บังอาจปาถังแก๊สใส่ไอ้ถังเบียร์ใส่เพื่อนเรา โอ้โห โดนทรา21ไปครับ มาบุกฝั่งนี้มาดีกว่า เฮ้ยมีคนเอาบาเลตมาสวนนะน่ะเฮ้ย ไหนมันเป็นอย่างไร เฮ้ยบาเลตอยู่ไหนวะน่ะ อันแน่อยากได้บาเลตอยากได้บาเลต โอ้ยตกใจเลย ดูแลกปืนแลกปืน เอ้า กูจะแกล้งซะหน่อยกูเล็งโคมอยู่ตั้งนาน หมดเวลาตลกแล้วครับคุณดูครับมันหมดเวลาตลกแล้วได้เวลาจริงแล้ววะได้เวลาจริงแล้ว นะโผล่มา เร็วมันปากแล้ว อะไรอะพี่ ไม่เอา <laughs> อันนี้อยากได้ละสิ อันนี้ โอเคป่ะ เย้ นายกระโดดได้ถึงเอาลองดู ถึง ไปแล้ว เนี่ยปืนเพื่อนก็มีมาเก็บปืนเพื่อน ทำอะไรอยู่วะเก็บปืนผมอยู่เหรอ
Double kill.
ท่านเอ เอ้าไม่มีเหรอวะ ท่านเอไม่มีแล้วไปไหนอะ เฮ้ยตกใจเลยเพื่อนแก๊สเขียวมาเลย เฮ้ยแล้วเขาไปไหนอะอยู่บีหรอ ไม่น่าแกล้งเพื่อนเลยว่ะอันนี้พูดจริงก็ได้
Triple kill.
เฮ้ยบาเรตไปไหนวะผมอ๋อบาเรตตายแล้วไม่แล้ว3ดาวอีกคนหนึ่งอะไปไหนเอางี้ดีกว่า
Bomb has been planted.
หาปืนใหญ่เลย หาปืนใหญ่ได้ปืน ได้ปืนแล้วได้ปืนแล้ว นี่แน่อัดตัวยับครับผมอัดตัวยับเนี่ยอัดตัวยับเลยเดี๋ยวจะมาแลกปืนอีกเราเอาอีกนะเว้ยเพื่อน ไม่ได้เราจะเล่นบาเรต ไม่จบไม่สิ้นเนาะ แล้ว <laughs> ฉลาดฉลาดไม่เอาไม่เอา <laughs> ยิงอะไรยิงอะไรเนี่ยโกรธปะเนี่ย <laughs> โกรธอ่ะ โกรธโกรธ ไม่เอาพอเราจบเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปยาวแล้วลงคลิปเด็ก เฮ้ย โดนหนึ่งลูก อุ้ย อุ้ยอุ้ยตกใจนึกว่าเคลียร์แล้วข้างบน
Bomb has
กดไปก่อน โอเค เราทำอะไรเลย
Win.
นะครับคลิปนี้คือ เหมือนมาเล่นตลกให้คนดูดูอะ ใครที่มีปัญหาที่แบบว่าเล่น PB อยู่แล้วรู้สึกว่าสไนไม่ตรงมีอาการอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปดูนะครับผมนะ บอกอาการทีนะครับเนาะโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วผมขอบคุณรับชมมากครับผมแล้วเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm